เรามาดูปัญหาของข้อเขาเราเห็นว่าจะมีส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยาทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากากระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะเมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับเมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมากเสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนัก นะครับมันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหาก็จะเห็นมีมีพุนๆนนะัก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูกทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไงมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร3ตัวเย,เยอะเกินไปที่เราเรียกว่า TNF-Alpha, Integrin-6 ทแล้วก็ Integrin-17 มากกว่าปกตินะฮะ เมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับแล้วถ้ามันมากไปมันทําอะไรมันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทาให้เกิดกอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทําเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นก็คือต้องลดสารสามตัว ที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับเราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกีน้นี้คือมังคุดกระดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะครับแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อศาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะฮะจากเลือดนะครับแล้วก็ดูว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ย มันมีการหลังสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวมันจะหลังอยู่แค่นี้นะครับเป็นแตาม,มาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลังลงเท่ากันใช่ไหมฮนะควรจะหลังเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็ปรากฏว่ามันหลังตัวแรกหลังจาก15วันแค่อแค่7%เท่านั้นเองนะฮะ สารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ7%ตัวที่2เหลือ65%แล้วก็ตัวที่3เหลือ50% <Yeah. S 1> เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆุคนที่ใช้ผลิตภาานนัณฑ์นี้ในวันที่15จะต้องได้ผล สนับสนุนโดยสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ